สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมา แก้กางเกงวิธีนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ แก้เพราะอะไรนะคะ แก้เพราะว่าเวลาลูกค้าใส่แล้วเขาเหลือใต้ก้นนะคะ ใต้แก้มก้นเนี่ยกางเกงเหลือเยอะมากเลยเนาะไม่มีรูปให้เพื่อนๆดูนะคะ เวลาใส่แล้วจะเหลือใต้แก้มก้นเยอะ สาเหตุ ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะคะ แต่ว่าเวลาใส่แล้วใต้แก้มก้นเหลือเยอะเป็นกางเกงเอวสูง มีจีบด้านหน้านะคะ มีจีบด้านหน้า แล้วก็กระเป๋าเฉียงเอวเล็ก ใส่พอดีแล้วเอวเนาะแต่ว่าเวลาใส่แล้วสะโพกมันเหลือใต้ ใต้ก้นตรง ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงนะจะแก้ตรงเป้านี่หรือจะแก้ตรงนี้นะคะลองดูแล้วกันเนาะ ตัวนี้พี่นาก็เลยตัดสินใจนะคะว่าจะแก้ตรงตะเข็บด้านข้างนะคะแก้ตะเข็บด้านข้างเราก็จะแก้ได้ด้วยวิธีนี้นะคะ เราจะเก็บเฉพาะชิ้นหลังนะคะชิ้นหลังตรงส่วนที่ มีปัญหา เราก็จะใช้ไม้บรรทัดโค้งตัวนี้นะคะ โค้งออกแบบนี้วางจากตะเข็บข้างนะคะปกติเราทำสะโพกเราจะโค้งเข้านะคะโค้งเข้าแบบนี้นี่เราวางแล้วโค้งออกนะคะ ตรงส่วนสะโพกเราก็ใช้ไม้บรรทัดโค้งวางแต่งนิดๆ พอเราได้ตำแหน่งตรงนี้นะคะเราก็ตั้งฉากลงมาที่ขาแบบนี้เลย พอเราขีดได้หนึ่งข้างนะคะเราก็จะมาวัดดูนะคะส่วนที่กว้างที่สุดเนี่ยเท่าไหร่ตัวนี้นิ้วกับหนึ่งกระเบียดนะคะ นิ้วกับหนึ่งกระเบียดแล้วก็มา ทำอีกข้างหนึ่ง พอเราเนาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้แนวที่เราจะเย็บนะคะ เข้ามา ด้านนี้นะคะด้านชิ้นหลังเนี่ยนะคะ ด้านหน้าเราไม่เก็บนะ เราเก็บจากชิ้นหน้าไอ้ชิ้นหลังนะ หลังจากนั้นเราก็เลาะ เข็บออก หรือเพื่อนๆจะถนัดนะคะ กลับมาทางด้านนี้แล้วก็ขีดด้านนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ แล้วแต่ถนัด ก็แบบนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะ จากนั้นเราก็ไปเย็บเลยอ่ะเลาะให้หลุดออกก่อนนะคะเลาะให้หลุดออกก่อน หลังจากที่เราเลาะออกเปิดออกแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเห็นนะคะ เส้นที่เราขีดไว้เราก็จะเย็บนะคะ ชิ้นหน้าเราจะใช้เส้นเดิมนะคะ ส่วนชิ้นหลังเราจะใช้เส้นใหม่ที่เราขีด ก่อนที่เราจะนำไปโพงนะคะ เราก็เอามาเช็คความใหญ่ของขาก่อนแบบนี้นะคะ จับสองชิ้นวาง แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ดึงนะคะ ดึงตะเข็บออกให้สุดๆเนี่ย ดูซิว่าความใหญ่ของขาเขาที่เราเก็บเนี่ยขาเท่ากันไหมนะคะ ถ้าหากว่าไม่เท่าเราก็แก้ไขให้เท่า หากว่าเท่าแล้วเราก็จะเอาไปโพ้งตะเข็บนะคะ ที่เราเย็บเมื่อกี้ แล้วก็เพื่อนๆมาดูนะคะ ตรงนี้ตะเข็บตรงนี้นะคะ ที่เราขีดแล้วก็เย็บนะคะ เขาก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ย เขาก็จะเป็นแบบนี้ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเก็บเฉพาะชิ้นหลังแล้วทรงเขาไม่เสียหรอคะ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยให้ดูกันเลยว่ามันเป็นยังไงนะคะ นี่เป็นชิ้นหลังที่อาการเยอะเหลือนะคะเนี่ยจะเป็นแบบนี้ ตรงสะโพกที่จะเชื่อมกับเส้นที่เราแต่งใหม่นะคะ จะต้องแต่งให้เนียนนะ ไม่งั้นมันจะมีความ พองได้นะคะ เวลาลูกค้าใส่อาจจะเป็นสะโพกพองได้นะคะ จะต้องแต่งให้เนียน เสร็จแล้วเราก็ไปโพ้งให้เรียบร้อยนะคะ โพ้งเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปรีดตะเข็บให้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ทรงประมาณแบบนี้ ส่วนตะเข็บด้านในเราจะโพ้งเล็กตัดทิ้งไปเลยนะคะเนี่ย ให้เป็นแบบนี้เลย สีฟ้าๆนี่ก็คือเส้นด้ายที่เราเนาไว้แบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ วิธีการแก้ไขเนื้อผ้าที่เหลือย้อยใต้ก้นนะคะทำวิธีนี้เก็บเฉพาะชิ้นหลัง คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ เนี่ยทรงเขาก็จะเป็นประมาณนี้ แบบนี้นะคะ